คลิปนี้พวกเราสองคนนะครับ BankBlue จะพาเพื่อนๆทุกคนนะไปเที่ยวนอกโลกท่องอวกาศกันที่โรงแรม
Grande Centre Point Space Pattaya
ที่นี่นะครับเราจะไปเล่นสวนน้ำดินเนอร์ที่ rooftop นะครับใต้แสงจันทร์เลยนะ จนแทบที่ว่าไม่ต้องออกไปเที่ยวไหนเลยและไม่ต้องห่วงนะครับ เรายังมีไปเที่ยวคาเฟ่ร้านขนม ร้านอาหารที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ไปตามกันนะครับ
จะมีที่ไหนอะไรยังไงสนุกแค่ไหน
ก่อนเข้าไปรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง BankBlue ช่องนี้ แล้วไปรับชมกันเลยครับ
Play games with your girl. Honest, you are not a
ที่แรกของทริปนี้นะครับ เราตรงไปกันที่คาเฟ่ฮารุดอทชลบุรี by Nana Coffee Roaster นะครับ
เพราะว่าคาเฟ่เนี้ยบูอยากไปมานานแล้วเพราะว่ามันจะมีจุดที่มันถ่ายรูปแล้วมันสวยอ่ะเออ
เป็นเปอร์เข้าไปเนาะคาเฟ่ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ทางบริเวณด้านหลังของตัวเซ็นทรัลชลบุรีนะครับ
ใช่
ขับรถมาทางมอเตอร์เวย์แล้วก็แวะเข้าทางเมืองชลบุรีก่อนได้นะครับ ก็จะอยู่ใกล้มากๆ เรามาเติมคาเฟอีนด้วยกาแฟแล้วก็ชาเขียวกันก่อน ซึ่งจะบอกว่า
อืม ชาเขียวดีมาก แล้วก็กินรวมกับพานาคอตต้าที่มันเป็นนมอยู่ข้างล่างอ่ะ มันก็เลยแบบได้ความนัว
ให้เพื่อนๆดูอีกที
ชาเขียวคือแบบดีอ่ะ
และแน่นอนนะครับว่าไฮไลท์ของที่นี่ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปอย่างที่บูบอกไปนะ อยู่บริเวณทางด้านหน้านะ แล้วก็มีต้น olive นะครับ รวมถึงบริเวณสวนทางด้านข้างของตัวร้านเนี่ย ให้เราได้เดินเล่นถ่ายรูปกันได้ด้วยเนาะ
Day after day, I try to go out my way, 'cause I wanna secure you. Oh, I wanna, wanna, wanna see you every night after night. Can we forget about time? 'Cause I wanna adore you. Oh, I wanna, wanna, wanna make you mine. Make you mine.
เสร็จจากคาเฟ่นะครับ พวกเรามุ่งหน้าสู่พัทยากันต่อนะครับ หวังว่าเราจะไปหามื้อเที่ยงอร่อยๆกินกันในตัวเมืองพัทยานะครับนั่นก็คือร้านแรกที่เราตั้งใจไปเลยนั่นคือแก้วกะเพราปูนะครับ เป็นเจ้าดัง แต่พอไปถึงที่หน้าร้านน่ะโอ้โห
ปุ๊บ ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
ใช่และส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวด้วยนะ
ใช่
บูลงไปถามคิวมาให้เจอไป 40 คิว โอเค เปลี่ยนร้านดีกว่า ก็ไปจบที่ร้านเฮียโจกะเพราปู เป็นร้านที่อยู่ในซอยนะครับ
อืม
ซึ่งจะบอกว่าราคาดี เนื้อปูที่เขาให้มาเนี่ยมีความแบบสดๆ หวานอร่อย
อืม
แล้วก็รสชาติเผ็ดกำลังดี แน่นอนว่าหิวๆมาแบบนี้ซัดเกลี้ยง
อืมมาลองกินกันได้ถ้าใครแบบว่าผิดหวังจากแก้วกะเพราปูเพราะว่าคนเยอะนะ
ใช่
เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของเพื่อนๆละกันเดี๋ยวเราจะไปเข้าโรงแรมกันเลย
โอเค หลังจากที่อิ่มท้องแล้วนะครับ พวกเราก็เดินทางต่อเข้าไปถึงที่โรงแรมเนี่ยเกือบบ่าย 3แล้วนะ
อือฮึ
ช่วงเวลานี้นะครับ คนจะมาเช็คอินค่อนข้างที่จะเยอะมากนักท่องเที่ยวนี่มาเต็มแบบหน้าล็อบบี้ไปหมดเลยนะครับ แต่พนักงานเขานะก็มีมารับรองให้ช่วงนี้เนี่ยเยอะด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะทำได้ไหว หากเพื่อนๆนะครับจองผ่านเว็บไซต์ตรงกับทางโรงแรมเนี่ยจะได้เหรียญโทเค็นพวกเรามา 1 คืนก็จะได้คืนละ 5 เหรียญ หากใครมาพักนานหน่อยนะครับ 2 คืนอะไรอย่างนี้ก็สะสมไปแลกของรางวัลเล่นกิจกรรมแลกขนมเครื่องดื่มได้นะ หรือใช้หยอดตู้คีบตุ๊กตาแอสโตร มัสคอตของที่นี่ก็ได้เช่นกัน เราพักหนึ่งคืนน่ะมันก็ใช้ได้ครบเนาะที่แบบหยอดตู้ก็ 1 เหรียญแลก่ขนมก็
อืมใช
2 เหรียญอะไรอย่างนี้แล้วก็อ่ะลองหาใช้กันดู
อืม อืม
นะครับเขามีให้เรา burn เหรียญได้หมดอยู่แล้วนะครับ
เล่นได้เออ
และที่นี่นะครับเขาก็จะให้ wristband มาตั้งแต่ตอนที่เราเช็คอินเลยว่ามาให้ใส่เพื่อที่จะเข้าใช้ส่วนกลางต่างๆ ของโรงแรมได้นะครับ แต่ถ้าเราใส่แล้วเนี่ยก็จะแกะออกเองไม่ได้เนาะต้องให้พนักงานเข้ามาช่วยตัด
อืม
และตอนที่วันที่เราเช็คเอาท์อ่ะก็ถ้าเรายังไม่ตัดนะครับ เรายังสามารถเข้าไปถ่ายรูปเล่นบริเวณส่วนกลางต่างๆ ได้อยู่ด้วยนะหลังจากที่เช็คอินเสร็จนะครับบรรยากาศของโรงแรม Grande Centre Point Space พัทยาที่นี่เนี่ยก็ให้ประสบการณ์ของพวกเราเหมือนว่าได้มาขึ้นยานอวกาศสมชื่อตัวโรงแรมจริงๆเลยนะ ตั้งแต่ชั้นล็อบบี้ที่มีการตกแต่งต่างๆนะครับ ตัวโถงลิฟต์และด้านในที่ออกแบบมาให้เหมือนว่าเรากำลังพุ่งทะยานออกไปนอกชั้นบรรยากาศตัวนอกโลกนะครับพอเราออกมาชั้นห้องของเราเนี่ยก็ยิ่งเหมือนอยู่ในบนยานอวกาศที่มีห้องแยกต่างๆ แล้วบานประตูก็จะเหมือนแบบ feel ที่เป็นแบบบานเลื่อนที่เรามักเห็นกันในหนังอะเนาะแต่มันจะเป็นบานผลักปกตินะครับ แตะบัตรแล้วก็เข้าไป room tour กันเลย ห้องที่เราเลือกพักมานะครับก็จะเป็นแบบ Type Space Premium นะครับราคาห้องเนี่ยก็คืนละ 6,800 บาทนะ เป็นราคาแบบวันธรรมดาด้วยนะครับ ก็จากที่เราเช็คราคาพวกเว็บ agent จะมีราคาบวกขึ้นไปอีกด้วยเช่นกันนะครับ แถมไม่ได้โทเค็นมาเล่นกิจกรรมเนี่ยก็เลยทำให้เราเลือกจองตรงกับทางโรงแรมนะครับ ภายในห้องของเขาเนี่ยกว้างมาก
กว้างมาก
เปิดมาก็เจอตู้เสื้อผ้าแล้วไม้แขวนเสื้อเนี่ยให้เยอะมากใครขนชุดมาถ่ายรูปเปลี่ยนถ่ายรูปในวันนี้เนี่ยก็คือแบบ
อืม จริง ฟินเลย
มีชุดคลุมอาบน้ำให้นะครับ ตู้เซฟ ไดร์เป่าผม slipper ในส่วนของเตียงนะครับ กว้างและใหญ่มาก มีโซฟาที่ดึงออกมาเป็น daybed ได้ มีบริเวณระเบียงให้เราออกไปนั่งชิลชมวิวทะเลแล้วก็ตัวเมืองพัทยาได้ มีโต๊ะให้เรานั่งทำงานหรือว่าจะสั่งอาหารมากินในห้องก็ทำได้นะครับ ทีวีจอใหญ่ในห้องนะครับ มีชื่อเราอยู่ที่หน้าจอเป็น welcome แบบ display ให้เราด้วยเช่นกันนะมินิบาร์ของที่นี่นะครับ ทุกอย่างที่อยู่ในห้องเนี่ยกินฟรีได้หมด
อืมมัน
ไม่มีชาร์จเพิ่มแล้วอ่ะ
ใช่อันนี้ดีอ่ะ
ใช่ และห้องน้ำที่นี่ของเขานะครับกว้างมาก อ่างล้างหน้าที่วางของได้เยอะมากนะครับ กระจกบานใหญ่ มีโซนชักโครกแยก ห้องอาบน้ำแบบยืนอาบนะครับ มีฝักบัวแบบ rain shower นะครับ อ่างอาบน้ำนะครับเราก็จะแช่ได้ด้วยเช่นกัน และมี amenity ต่างๆ ให้ใช้แบบครบๆเลยนะครับ และใครอยากอาบน้ำโชว์ความโรแมนติกก็สามารถเปิดให้คนร่วมห้องเราเห็นได้ แต่ก็เลือกปิดได้เช่นกันนะ จบจาก room tour ไปนะครับ ก็เป็นไฮไลท์สำคัญของโรงแรมนี้แหละ ก็คงเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ นอกจากส่วนกลางต่างๆ ของโรงแรมที่ให้เราได้ใช้บริการกันได้แบบครบๆเลยนะ ใครที่อยากออกกำลังกายฟิตเนสในช่วงเช้าหรือระหว่างวันเนี่ย ที่นี่เขาก็มี Gravity Fit Club อยู่บริเวณชั้นที่ 31 ให้เรามาวิ่งลู่ปั่นจักรยานยก weight ได้สบายพร้อมชมวิวพาโนรามาแบบกว้างๆ แบบนี้เลยเนาะหรือถ้าเราเรียกเหงื่อจากยิมเสร็จแล้วนะครับ ก็มาลงสระว่ายน้ำที่บริเวณ Sky Pool ด้านนอกชั้น 31 ได้อีกด้วยเช่นกันหรือใครที่ยังรู้สึกเอาแรงเอาเหงื่อออกไม่พอนะครับบริเวณชั้นนี้นะเขายังมีห้อง steam ซาวน่าแล้วก็จากุซี่แยกห้องชายหญิงให้ใช้กันอีกด้วยนะถัดมาเราลงมาที่ชั้นล่างแล้วนะครับก็เป็นบริเวณโซนล็อบบี้เนี่ยจะมีโซนสปาออนเซ็นให้เราเลือกใช้บริการต่างๆได้ด้วยเช่นกันแต่คิดว่าจุดนี้เนี่ยก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มด้วยนะถัดมานะครับจะเป็นบริเวณที่เลยโถงลิฟต์ส่วนกลางเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น Interactive Wall นะให้เด็กๆเนี่ยมาเล่นกับเกมต่างๆบนกำแพงได้และจุดมุ่งหมายที่พวกเราอยากมาเลยคือที่นี่สวนน้ำ Space Water Park นะครับที่มีหลายโซนให้เราเลือกเล่นเหมือนได้เข้ามาเที่ยวสวนน้ำซึ่งจุดแรกที่เราลงมาแล้วก็เจอก่อนเลยเนี่ยก็คือ Astro Club คือเหมือนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นบริเวณ Spaceship เป็นยานอวกาศเหมือนลงมาลงจอดอยู่บริเวณด้านหน้าต้นไม้ใหญ่ด้านในเนี่ยจะเป็นที่ที่ให้ทุกคนได้เข้ามาเล่นมินิเกมต่างๆได้ฟรีทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพูลฮอกกี้หมากฮอตหมากรุกปาเป้าบอร์ดเกมเกมการ์ดต่างๆ PlayStation 5 เกมแข่งรถ Gran Turismo อะไรแบบนี้เนี่ยแค่จุดแรกเนี่ย
ก็อยากอยู่ตรงนี้นานแล้ว
ใช่แถมโซนนี้นะครับเขายังปิด 4 ทุ่ม เรียกได้ว่าปาร์ตี้เล่นได้ยาวๆเลยนะครับ แนะนำใครที่อยากมาเล่นที่ game zone เนี่ยแนะนำให้มาช่วงกลางวันเนาะด้านล่างของยานอวกาศนี้ครับจะเป็นบริเวณของ
ใช่
Kid Zone นะเป็นแบบใครที่แบบมีเด็กเล็ก ๆ มานะครับเอามาเล่นสนุกที่ด้านล่างตรงนี้ได้ ระหว่างรอแดดร่มลมตกหน่อยนะครับแล้วค่อยออกไปเล่นน้ำอะไรแบบนี้ ออกมาในส่วนของสวนน้ำโซนแรกเลยนะครับนี่เป็น Mountain Zone ที่เราสามารถมาลอยน้ำชิลๆไปกับห่วงยางได้เพลินๆผ่านน้ำตกช่ำๆได้แบบนี้เลยนะ อีกโซนที่ติดกันเลยนะครับ นั่นก็คือ Flying Rock Zone ที่มีสไลเดอร์สูงระดับ 3 ชั้นให้เล่น บอกเลยว่านี้ผมแบบ สนุกมากเหมือนไม่ได้เล่นสไลเดอร์มานานด้วยแหละ ก็เลยแบบโอ้โหรู้สึก enjoy มาก ใครที่แบบกลัวหรือมีเด็กเล็กมานะครับเขาก็มีสไลเดอร์แบบสั้นหรือว่าแบบชั้นเดียวเนี่ยให้เล่นด้วยเช่นกันนะครับ มันจะมีเหมือนบรรยากาศทางด้านในที่มีแสงเหมือนเราผ่านทะลุมิติอะไรแบบเนี้ย
อืม ใช
แต่สุด่ท้ายเราตกจุ่มลงน้ำ
อืมใช่
<laughs> ถัดมานะครับก็จะเป็นเหมือนสวนสนุกน้ำแหละที่แบบว่าเปิดให้เด็กๆทุกคนเลยทุกวัยเลยเข้ามาเล่นได้ เพราะว่าตัวน้ำเนี่ยระดับเพียงข้อเท้าเท่านั้นนะครับไม่ต้องห่วงจมเลยนะเล่นได้ฉ่ำๆเพราะมีน้ำฉีดมาทุกทิศทุกทางเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เราสังเกตเห็นเลยนั่นก็คือเขามีห้องนวดสปา
อืม
แบบให้พ่อพ่อแม่แม่หรือว่าปู่ย่าอะไรแบบนี้ได้มาใช้บริการระหว่างรอลูกหลานเล่นน้ำอยู่ริมสระแบบนี้ได้เลยนะ
อืม
ถัดมาอีกโซนก็จะเป็น Space Pirate Beach นะครับที่มีเรืออวกาศมาจอดเทียบท่าแบบนี้ทำเป็นทะเลจำลองให้ทุกคนมาเล่นกับคลื่นเทียมนะครับเพราะโรงแรมแห่งนี้เนี่ยเขาจะอยู่ห่างจากตัวทะเลธรรมชาติก็พอสมควรอยู่ แต่หากเราอยู่ในสวนน้ำของโรงแรมที่นี่เนี่ยเราก็สามารถเลือกเล่นได้หมดเลย ทั้งสระน้ำหรือมันจะเล่นแบบทะเล นะครับ แล้วก็ยังมี beach bar ให้เราเลือกซื้อของว่างหรือเครื่องดื่มได้อีกด้วยนะ
ตรงเนี้ยคือเอาโทเค็นที่เราได้ไปแลกซื้อเครื่องดื่มอะไรอย่างงี้ได้นะ
ได้
อืม
เช่นกัน เดินเข้าไปอีกหน่อยนะครับ จะเป็นบริเวณ Planet Zone ที่มีสนามมินิกอล์ฟให้เราแบบว่าเอาโทเค็นไปแลกเช่าไม้มาเล่นมาพัตต์
อืม
เหมือนเราเล่นกอล์ฟอยู่ท่ามกลางจักรวาลกาแล็กซี่ได้ ตอนกลางคืนก็จะสวยมากด้วยนะบริเวณนี้ และอีกจุดหนึ่งเขาก็จะมีปาร์ตี้โฟมให้ทุกคนได้เข้าไปเล่นตามช่วงเวลาที่เขากำหนดด้วยนะ ประมาณ4โมง5โมงประมาณนี้นะครับ จบจากกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็ถึงเวลาดินเนอร์ของพวกเรา2คนแล้วเนาะก็ในทริปนี้นะครับพวกเราเลือกขึ้นมาดินเนอร์ที่ชั้น 32 ห้องอาหารชื่อว่า Solar Luna นะครับ เป็นห้องอาหารที่ภายในเนี่ยเขามีแสงสวยมากนะครับในช่วงกลางคืนแบบนี้ แต่พวกเราเนี่ยเลือกที่จะนั่งทางด้านนอกบริเวณ rooftop เลยนะครับ ได้เห็นพระอาทิตย์ตกด้วยนะแต่แวบเดียว แล้วก็บรรยากาศดีมากๆนะครับ อาหารอร่อยมากด้วยเช่นกัน ราคาไม่แพงด้วยนะ
คุ้มไม่ต้องออกไปไหนแล้วก็ได้วิวสวยๆแบบนี้เลย
ใช่ ที่สำคัญคือไม่ต้องรอคิวด้วย แต่ใครที่อยากได้ที่นั่งชัวร์ๆก็โทรมาจองกันก่อนได้เนาะ อิ่มๆ จุกๆ แบบนี้นะครับ พวกเราก็ลงไปเดินเล่นถ่ายรูปบริเวณริมสระ Sky Pool ชั้น 31 กัน ตรงนี้เนี่ยตอนกลางคืนเขาก็จะจัดไฟให้พวกเราออกมาถ่ายรูปกันแบบสวยๆ แบบนี้ได้เลย จากนั้นนะครับยังเดินย่อยไม่พอ โอ้ยอิ่มมากจริงๆ เราลงไปเดินเล่นบริเวณสระน้ำตรงส่วนกลางชั้นล่างนะครับ เสียดายว่าที่นี่เนี่ยสระค่อนข้างที่จะปิดไวมาก1 ทุ่มเขาก็ปิดไม่ให้ลงน้ำกันแล้วนะครับ
ปิดไว อืม
แต่เราสามารถมาเดินเล่นริมสระได้จนแบบ4ทุ่มอะไรแบบนี้ได้เลยเนาะ แล้วเราก็ขึ้นไปเล่น game zone
เราติดใจไง
ใช่ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ คือช่วงค่ำเนี่ยคนจะเยอะมาก ของเล่นทุกอย่างมีคนจับจองหมดเลยแต่ก็สามารถรอเล่นได้เนาะ
อืม
พวกเราก็เล่น enjoy กับการปาเป้าไปลายตาอยู่เหมือนกัน อย่างที่บอกนะครับ ที่นี่เขาปิด4ทุ่มเราก็เล่นได้ยาวๆจนก่อนนอนเลยนะ และอีกหนึ่งจุดนะครับที่อยากให้ทุกคนมาลองใช้โชคแต้มบุญของตัวเองกันดูนั่นก็คือตู้คีบตุ๊กตานะครับ Astro ซึ่งเราใช้เหรียญโทเค็นที่ได้มา1เหรียญต่อ1ครั้ง
อืม
และแน่นอนว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง ไปดู
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย yes
เก่งมาก
ได้ให้หลานแล้ว
เอ้ย
จบวันก่อนนอนนะครับ ที่ห้องของเราเนี่ยก็มีไฟสร้างบรรยากาศสวยๆแบบนี้ได้ด้วยนะ เป็นแบบแสงเหนือออโรราแสงดวงดาวต่างๆนะครับ ที่อยู่บนจักรวาลอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบ stream light สามารถเลือกเปิดปิดอะไรแบบนี้ได้หมดเลยเนาะที่จะมาส่งเราเข้านอนไปท่ามกลางอวกาศแบบนี้ได้สบายหรือว่าแบบ
สวยมาก
จะเสริมสร้างความโรแมนติกอะไรแบบนี้ก็ทำได้
ใช่ชอบมากตอนกลางคืน
เช้าวันที่2นะครับพวกเราลงไปกิน breakfast กันที่ชั้น 6 ที่เป็นห้องอาหาร Orbit นะครับก็เป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยเช่นกัน มีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะ คือ breakfast นะครับเขาจะมีช่วงเวลาให้เราแบบมา Enjoy eating แบบนี้เนี่ยได้ตั้งแต่6โมงเช้าจนถึง10โมงครึ่งเลยนะ
ใช่ แล้วก็ส่วนของ breakfast อะตรงที่เราเช็คอินอะเขาก็จะให้เราเลือกไปเลยว่าเราจะเข้าช่วงเวลาไหน
ใช่
อืม
หลังจากมื้อเช้าไปนะครับ แผนทีแรกของเราสองคนเนี่ยว่าจะเช็คเอาท์แล้วก็ไปเที่ยวถ่ายรูปคาเฟ่แต่จากที่เมื่อวานได้เล่นสวนน้ำไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันยังไม่อิ่มยังไม่ฟินไปเล่นอีกรอบแล้วกันจัดเต็มทุกโซนเลยนะครับ
อืม อืม ได้ แล้วก็สวนน้ำตอนเช้าที่นี่เขาก็จะเปิดตอนช่วง9 โมง
9โมงเนี่ยคือสามารถเล่นสไลเดอร์ได้
อืม
บริเวณที่แบบว่าอาจจะลอยเนี้ยอาจจะได้ตั้งแต่ 7โมงก็ที่นี่เนี่ยเขาเช็คเอาท์ได้ตอนเที่ยงนะครับก็ใครที่มีเวลาไม่ได้คิดอยากออกไปไหนแบบพวกเราสองคนเนี่ยก็มาใช้เวลาตรงส่วนกลางได้แบบเต็มที่เลยก็จบจากโรงแรมไปนะครับเราก็แวะซื้อขนมของฝากรายการที่ร้าน
7 โมง อืม อืม
Toffee Cake พัทยากันนะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อแบบที่อยู่บน Google Map เนาะแต่ว่าชื่อร้านของเขาจริงๆเนี่ยก็จะเป็น
อืม
Toffee Cake ชลบุรีนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลกับตัวโรงแรมเลยนะครับแล้วก็จะบอกว่าที่นี่คุกกี้
อืม อร่อยมาก
โดยเฉพาะช็อกโกแลตชิพ
<laughs>
ชอบมาก
จริงจริงๆ Toffee Cake เขาดังมากอยู่แล้วใช่ปะเออ Toffee Cake ก็อร่อยแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องคุกกี้แต่ว่าจริงๆคุกกี้มันอร่อยมาก
จริง แล้วก็เราไปกันต่อที่ร้านมื้อเที่ยงเป็นร้านชื่อว่าครัวบ้านพ่อตานะครับ
อืม วันที่เราไปอ่ะมันเป็นวันหยุดยาวคนมันเยอะ
โดยรวมนะครับตรงไปตรงมารู้สึกว่าอาหารน่ะก็ค่อนข้างที่จะเฉยตัวนะครับรู้สึกว่าไม่คุ้มกับเวลาที่ไปรอ
อืม เฉยๆใช่ก็
แต่ใครอยากลองก็ลองไปดูกันได้นะอาจจะชอบกันก็ได้
อืม ใช่
ก่อนกลับกรุงเทพนะครับพอดีผมเห็นรุ่นพี่ใน Facebook ของผมเนี่ยไปวัดวัดหนึ่งมาสวยดีก็เลยไปสืบมาว่าเป็นวัดอะไรนะครับเป็นอุโบสถขาวล้วนแบบนี้เลยนะและด้านในเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปแล้วก็การตกแต่งที่สวยงามแบบนี้ด้วยก็ดูแล้วแบบว่าเฮ้ยมันน่าไปแล้วก็คิดว่าที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นวัดใหม่นะครับก็ชื่อว่าวัดพรประภานิมิตรนะครับหากใครมานะครับแล้วเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ผมแนะนำให้ใส่ขายาวหรือว่านุ่งกระโปรงมานะครับก็แวะมาไหว้พระขอพรนะครับจากท้าวเวสสุวรรณหรือองค์พระพุทธรูปต่างๆทำบุญพระวันเกิดหล่อเทียนถวายสังฆทานก็มีให้ครบเลยนะครับก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ก็มาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ผิดหวัง
อืม ไม่ค่อยได้เจอวัดที่เป็นสีขาวแบบนี้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช่ที่นี่เนี่ยก็คนค่อนข้างน้อย
อืม
อาจจะว่าอาจจะเป็นวัดใหม่
ใช
ยังไม่ดังสักทีเดียว
่ อืม
เชื่อว่าอนาคตก็อาจจะคนก็จะมาเยอะนะ
อืม เพราะว่าด้านในเขาสวยเลยนะ
จริงจริงจริงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทริป2วัน1คืนที่พัทยาของเรา2คนก็รู้สึกสนุกและก็ชอบตัวโรงแรมแนวแบบนี้มากๆเลยเนาะที่พวกเรา2คนเนี่ยสามารถใช้ชีวิตพักผ่อนในรูปแบบบันเทิงต่างๆได้แบบครบทั้งอิ่มอร่อยหากมีโอกาสนะครับก็อยากมาอีกไหม
อยากมาอีก
นะ และเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างแล้วก็ชอบคลิป vlog แบบนี้กันไหมนะครับคอมเมนต์ให้พวกเราฟังกันด้วยนะครับและยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ช่อง BankBlue ของพวกเราด้วยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บาย
Make you mine.